ครับสำหรับการสื่อสารการตลาดยุคดิจิทัลนะครับ ในการที่เราจะสื่อสารเนี่ยนะครับให้คิดง่ายๆอย่างนี้ครับว่านะฮะ เวลาเราปรุงอาหารเนี่ยเราต้องชิมก่อนนะครับว่ารสชาติมันพอดีไหมในการสื่อสารกับคนก็คล้ายๆการปรุงอาหารครับจะให้มันอร่อยโดนใจ ลูกค้า เราต้องชิมรสชาติก่อนแปลว่าในการสื่อสารการตลาดนั้นเนี่ยเรามีองค์ประกอบสองเรื่องที่เราต้องเรียนรู้และเข้าใจนะครับตัวแรกเราต้องเข้าใจในตัวสินค้าหรือบริการเราก่อนตัวที่สองเราต้องเข้าใจเครื่องมือในการสื่อสารที่จะใช้แล้วเอาสองตัวนี้มาประกบกันในการสื่อสารผมขอไล่จากตัวแรกก่อนนะครับ ผมใช้คำว่าสี่ความเข้าใจเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์และบริการนะ ในการที่เราจะวางแผนสื่อสารการตลาดเนี่ยนะครับอันดับแรกเนี่ยนะเราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวสินค้าของเรานะ ไล่ตั้งแต่ว่าคุณสมบัติของสินค้าของเราเรามีความโดดเด่นอย่างไรเพราะต้องไม่ลืมนะครับว่าเราสื่อสารให้ลูกค้าเลือกเราแทนที่จะเลือกคู่แข่งนะฮะ นึกถึงภาพอย่างนี้ครับนะฮะเช่นถ้าเราจะขายสบู่นะฮะ ก็ต้องถามก่อนว่า คุณลักษณะของสบู่ที่ลูกค้าเลือกใช้มีอะไรบ้างเช่นฟองเยอะสะอาดกลิ่นหอมนะ แข็ง ถ้าเราพูดถึงองค์ประกอบแบบนี้คำว่าแข็งแปลว่าเวลาโดนน้ำแล้วมันไม่ยุ่ยนะ เราจะหยิบเอาเอาตัวไหนมาใช้ล่ะนึกถึงภาพครับว่าอย่างเช่นสบู่นกแก้วนะฮะสบู่นกแก้วเนี่ยนะครับ ดี เอ็น เอ ของของการสื่อสารเขาออกมาชัดมากเลยถ้านึกถึงนกแก้วจะนึกถึงหนึ่งกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับสองก็คือนกแก้วเนี่ยสบู่ค่อนข้างแข็งเมื่อเทียบกับสบู่ยี่ห้ออื่นเห็นไหมครับว่าพอเราได้สองตัวนี้เราก็พยายามจะหยิบขึ้นมาพูดละครับว่า เวลาเราสื่อสารออกไปเราก็ต้องพูดถึงความความแข็งของสบู่เราต้องพูดถึงความหอมของสบู่นะครับ เวลาเราพูดถึง น้ำมันพืชนะน้ำมันพืชเนี่ยนะครับจุดขายคืออะไรจุดขายคือสุขภาพจุดขายคือไม่เหม็นหืนจุดขายคือเอ่อ ไม่เป็นไข เราจะหยิบอะไรมาพูดเห็นไหมครับอย่างน้ำมันพืชตราองุ่นก็พูดถึงเรื่องของไม่เป็นไขนะฮะพิสูจน์ได้ด้วยการแช่ตู้เย็นขณะเดียวกันถ้าเป็นพูดพูดถึงน้ำมันรำข้าวเขาก็พูดถึงเรื่องของน้ำมันรำข้าวเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะฮะดีต่อสุขภาพมากกว่าพวกนี้คือเรื่องของการที่หยิบจุด คุณสมบัติโดดเด่นของผลิตภัณฑ์ขึ้นมาพูดแต่อย่างที่เรียนครับว่า ต้องเข้าใจด้วยครับว่า ลูกค้า ต้องการอะไร นะครับลูกค้าต้องการอะไรคำว่า ไม่เป็นไขจริงๆคือคุณสมบัติของสินค้าลูกค้าต้องการอะไรลูกค้าไม่ได้ต้องการไม่เป็นไขแต่ต้องโยงให้ได้ว่าพอไม่เป็นไขเนี่ยนะครับมันหมายถึงคอเลสเตอรอลที่ต่ำในน้ำมันชนิดนั้นซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของผู้บริโภคนะครับ โอเค พอเราเข้าใจสินค้าลักษณะสินค้าเนี่ยนะครับ รวมทั้งธรรมชาตินะฮะการบริโภคสินค้าของผู้บริโภคด้วยเราก็สามารถที่จะเอามากำหนดวางแผนเรื่องสื่อได้นะครับทีนี้ ดูการเข้าใจตัวที่สองครับในการเข้าใจตัวที่สองเนี่ยพอเราเข้าใจคุณสมบัติของสินค้าแล้วก็ต้องเข้าใจลูกค้าของเราว่าลูกค้าเราเป็นใครนะครับ ลูกค้าเขาต้องการอะไรจากเราทำไมถึงต้องมาซื้อสินค้าของเราใครบ้างเกี่ยวข้องในการตัดสินใจซื้อเขาไปซื้อที่ไหนซื้อเมื่อไหร่ซื้ออย่างไรนะฮะผลิตภัณฑ์ที่เรามุ่งเน้นลูกค้าที่เป็นสุภาพสตรีการสื่อสารการตลาดก็ต้องสื่อสารแบบหนึ่งอาจจะต้องเรียกพรีเซนเตอร์ซึ่งเป็นขวัญใจของสุภาพสตรีถ้าเราสื่อสารกับเด็กผลิตภัณฑ์เราเป็นผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้าเป้าหมายคือเด็กก็ต้องใช้วิธีการสื่อสารด้วยภาษาของเด็กนะหรือของแถมที่จูงใจเด็กนะครับนี่คือการทำความเข้าใจลูกค้าไม่ใช่เฉพาะกลุ่มเป้าหมายอย่างเดียวอย่างที่บอกครับว่าเอ๊ะเขาจะซื้อช่วงเวลาไหนก็จะไปพันกับเรื่องของการวางแผนสื่อนะฮะ ในการเข้าใจกลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะครับหลายครั้งเราจะมีกลุ่มเป้าหมายมากกว่าหนึ่งกลุ่มนะฮะ เราก็ต้องแบ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักกลุ่มเป้าหมายรองนะครับแล้วบางครั้งในการสื่อสารเนี่ยเราอาจจะต้องใช้สื่อใช้วิธีการพูดที่แตกต่างกันเพื่อสื่อถึงลูกค้าที่แตกต่างกันในแต่ละกลุ่มด้วยนะครับ นอกเหนือจากการเข้าใจลูกค้าตัวที่สามครับเราต้องเข้าใจเรื่องของการกระจายผลิตภัณฑ์นะครับว่าผลิตภัณฑ์เราเนี่ยมีการกระจายอย่างไรผลิตภัณฑ์บางชนิดเนี่ยนะครับอาจจะกระจุกตัวสำหรับกลุ่มลูกค้าในเมืองผลิตภัณฑ์บางอย่างเนี่ยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการกระจายตัวสูงมากทั่วประเทศนะ ดังนั้นการเลือกสื่อถึงมีความสำคัญครับเช่นนะฮะสมมุติผลิตภัณฑ์ของท่านเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ลูกค้าส่วนใหญ่อยู่ในต่างจังหวัดนะดังนั้นในการที่เรา plan สื่อเราอาจจะต้องเน้นวิทยุต่างจังหวัดเน้นทีวีช่องเจ็ดเป็นหลักเน้นไทยรัฐซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ที่มียอดเข้าถึงคนจำนวนมากนะที่เป็นแมสได้สูงแต่ถ้าเราบอกว่ายอดขาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราเป็น ยอดขายในกรุงเทพอย่างเงี้ยครับการวางแผนสื่อเนี่ยช่องสามจะเข้าถึงคนกรุงเทพได้ดีกว่าช่องเจ็ดนะฮะหรือถ้าเราบอกว่าเฮ้ยผลิตภัณฑ์เราเน้นลูกค้าที่เป็นนักศึกษาเป็นหลักนะครับเราอาจจะมาทำ event marketing ในสถาบันการศึกษากับพวกป้ายโฆษณาในสถาบันการศึกษาหรือรายการวิทยุที่นักศึกษาให้ความสนใจเป็นหลักเห็นไหมครับว่าถ้าเราเข้าใจการกระจายตัวของลูกค้าของเราหรือลักษณะของสินค้าเราก็จะวางแผนสื่อต่อได้ง่ายนะครับตัวสุดท้ายในการเข้าใจตัวสินค้าก็คือฤดูการขายของสินค้าครับสินค้าบางชนิดเนี่ยจะมีฤดูการการขายเช่นเครื่องปรับอากาศขายดีช่วงหน้าร้อนนะบิสกิตขายดีช่วงสิ้นปีนะหรือผลิตภัณฑ์เช่นพวกชุดนักเรียนนะครับขายดีช่วงใกล้ฤดูการเปิดเทอมนะเราจะได้วางแผนเรื่องสื่อได้ถูกต้องตามระยะเวลานะครับในการวางแผนสื่อตามระยะเวลาเนี่ยนะครับเรามีกลยุทธ์ในการจัดสรรงบประมาณเพราะในความเป็นจริงต้องบอกว่า เอส เอ็ม อี เรามีเงินจำกัดนะฮะสมมุติว่าคุณมีสิบล้านนะหรือสิบสองล้านเนี่ยถ้าเอามาหารเฉลี่ยสิบสองเดือนก็แปลว่าเดือนละล้านแต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับเรามีวิธีการ plan สื่อได้หลายชนิดนะฮะวิธีแรกเนี่ยนะครับเราจัดสรรงบประมาณแบบ กระจายทั้งปีนะครับเราให้น้ำหนักอาจจะใกล้เคียงกันนะครับเช่นสมมติเราบอกว่า สิบสอง ล้านนะฮะเราอาจจะบอกว่าแต่ละเดือนเรา fix อยู่สักเดือนละประมาณสัก ห้าแสนเนาะนะฮะเราก็หมดไปแล้วครึ่งหนึ่งแต่บางเดือนเนี่ยนะครับที่เราคิดว่ายอดขายน่าจะสูงนะฮะเราอาจจะอัดเข้าไปถึงประมาณนะล้านห้าหรือสองล้านบางเดือนใช้แค่ ห้าแสนแต่แปลว่า เราทำทั้งปีนะครับในการจัดสรรงบประมาณเรื่องสื่อเรื่องกิจกรรมทางการตลาดแต่ว่ามีบางช่วงสูงกว่าบางช่วงต่ำกว่านะครับแบบที่สองเนี่ยนะครับแบบ fighting เนี่ยแปลว่าเนื่องจากงบเราน้อยช่วงฤดูกาลการขายอัดตูมเลยอย่างเช่นสมมติเป็นร้านขายเครื่องปรับอากาศอัดเลยช่วงหน้าร้อนพอถึงหน้าหนาวเราไม่ใช้งบเลยเราหยุดจำศีลของเราเลยนะฮะนี่ก็ได้นะครับกับแบบที่สามเป็นแบบนะ overlapping media นะครับเราใช้สื่อหลักสื่อรองเช่นเราบอกว่าเฮ้ยเราใช้ โทรทัศน์กับนิตยสารหรือเราใช้นิตยสารกับ วิทยุนะครับเรามีการสลับกันใช้คือใช้ทั้งปีแต่ว่ามีการ plan สื่อสลับกันนะฮะข้อดีครับก็คือแต่ละสื่อก็จะมีลูกค้าที่รับสื่อต่างกลุ่มกันการใช้สื่อสลับกันก็ทำให้เราเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้นแล้วขณะเดียวกันเนี่ยด้วยงบประมาณเท่ากันเราก็มีการกระจายสื่อซึ่งแตกต่างกันแต่ละช่วงเวลาด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ในการที่เราวางแผนเรื่องสื่อครับ